ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวครับแต่ตอนนี้แล้วครับที่มาตรวจเช็คซ่อมกล่อง receiver พี ไอ นะครับ ดาวเทียม ก็มีปัญหานะครับ ดูช่องสามไม่ได้ ตอนนี้วันนี้ก็ไปเบิกอ ลองเอาหัว พี ไอ มานะไม่แน่ใจจะมีปัญหาเรื่องเบาบังกันด้วย ไม้ไผ่นะครับ เนี่ย ที่ทาสีหรือจะเกี่ยวกันไหมนะครับ ไปเบิก หัว แอล บี พี ไอ ห้า จี มาเป็น เป็นแบบสองชั้นนะครับ เมื่อวานนี้เอาเป็นหัว ไทแซดมา จะเป็นแบบชั้นเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวแบบ หัว เอ็กซ์ วันแบบยาวนะครับ เป็น ห้า จี แบบ มันจะมีชั้นเดียวหัวจะมีชั้นเดียวสองชั้นนะครับ นี่นะ แต่ว่าไอ้ ไอ้ หัวสองชั้นเนี้ยต้องเปลี่ยนหมวกด้วยนะครับ เพราะว่าหัวเขาจะยาวนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้เขาจะบอกมีสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยสี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็ตรงก้านเฟสนะฮะท่านี้ แล้วก็หมวก หมวกก็จะเป็นนี้ ต้องเปลี่ยนหมวกเดิมออกด้วยนะครับ จานก็ หนึ่งจุดเจ็ด เอ้ย หนึ่งจุดห้า โอเค อันนี้ลอง เปลี่ยนอีกทีนะสายก็ไม่แตกไม่ไม่อะไรนะสายอยู่ในร่ม อะไรก็ดีนะครับ ส่วนไอเดียก็หมุนท่านี้นะ ศูนย์หันหน้าเข้าจานก็อยู่ฝั่ง ด้านเฟสด้านนี้ ด้านซ้ายนะฮะ จะฟิตหน่อยนะ โอเค โอเคเดี๋ยวจะหันหน้าเข้าจานก็อยู่ที่สองร้อยสี่สิบนะ สองร้อยสี่สิบตรงนี้ ผ่ากลางจานนะ คลายหน่อยหนึ่ง ติดน็อตนะฮะ ต้องคลายออกให้สุดๆนะรุ่นนี้ ก็ใส่ การใส่ได้ไหมน่าจะพอดีนะก็เลื่อนที่สามสิบแปดนะฮะ เสมอที่ตัวเลขสามสิบแปดพอดีแล้วก็ เล็งสองร้อยสี่สิบให้อยู่กลาง นี่นะ ตรงกับน็อตด้านล่างนะฮะ โอเคเลื่อนลงเพจก็ประมาณหนึ่งนิ้ว โอเคแล้วก็ขันล็อก มีนั่นก็ใส่เอสไทเข้าไปนะฮะ หมุนด้วยมือนะฮะ ตึงพอนะครับ เดี๋ยว แตกหัก โอเค แล้วก็ครอบหมวกใหม่ ตัวนี้ก็จะมีร่องอยู่นะฮะร่องของหมวก ร่องของสายนะครับก็ดูเอา โอเค ก็กดลงได้เลยนะ โอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เก็บไว้ใช้จานธรรมดา แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นหัวรุ่นใหม่แล้ว โอเค ไปดูช่างแมวเล็งด้านด้านหลังจานนิดนึงนะครับว่า มันชนกับไม้ไผ่ไหม อืม ก็เป็นไปได้นะว่าชนกับไม้ไผ่ ไม่อย่างนั้นต้องลองเอาไม้ไผ่ต้น ลำนี้ออกนะครับ บังลำนี้นะฮะ แต่ว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนเป็นหัว ห้าจี นะครับเพราะว่า สัญญาณรบกวนมือถือนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูสัญญาณทีกัน โอเคใช่ไหมลงไปดูที่ receiver ตรงกล่องทีนะว่าสัญญาณเป็นยังไงบ้าง โอเคช่องเจ็ดก็มีสัญญาณนะครับ
วิสัยทัศน์นายก ข้อมูลดีๆทุกวัน ก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ
แนวคอ
โตรวมถึงผู้ซื้อหวย
ก็แรงนะหกสิบแปด
มีคุณคาวาอี้นะฮะ
ช่องสาม
ไม่รู้อ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ บอกว่า
ช่องสามสามนะครับ
บาทถือออกรวมควรจะขายก่อนดีครับ
ผมว่า ถือดีกว่า ผมว่าถือต่อดีกว่านะเพราะดูแล้วราคาท่านก็ไม่ได้ ดูแล้วเนี่ยถ้าดูจากห้าสิบบาทก็
ก็ไม่มีสัญญาณนะครับสงสัยต้องลองเอาไม้ไผ่ออกนะฮะ
ยี่สิบห้าตังค์ผมว่าถือต่อดีกว่านะครับเพราะอย่างน้อยเนี่ยผมว่าน่าจะมีพัฒนาการถึงในแง่ของอันดับแรก
โอเคเดี๋ยวช่างแมวจะลองถอด ไม้ไผ่ ท่อนนี้ออกดูนะครับ ว่าหายไหมนะฮะ มีทางเดียวแล้วเพราะลองเปลี่ยนหัวสอง ค่ายแล้วไม่หายนะครับ โอเคนี่แม่ก็ไม้ไผ่ออกนะครับ นี่นะอยู่ตรงหน้าจาน ออกไปแล้วนะฮะ โอเคได้ดูอีกทีนะครับ
สองพันยี่สิบห้า
ลองเอาไม้ออกก็ยังไม่มีสัญญาณอยู่ดีนะครับ
ก็จะไปตกลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดี๋ยวจะมีปัญหาที่สาย
ที่ไปทานนะฮะ จะแปลงได้อัตราส่วนหนึ่งแต่ถ้าท่านขี้เกียจรอ ก็ขายทิ้งไปเลยฮะตอนนี้ได้ฟรีๆบาทยี่สิบสามตังค์
แจ็ค
อ่า ถ้าอยากจะขายทิ้งก็ขายไปเลยฮะ บาทยี่สิบสามสตางค์นะ ลองพิจารณาดู คุณก๊อฟบอกขอแนวโน้มโออาร์วันแรกที่ซื้อขายก็ได้
เกี่ยวนะแจ็ค
อีกเพราะว่าความต้องการเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ
ดูกันแจ็คมาจากไหน
แรก มันต้องมองยาวๆนะใช่ไหมฮะครับ ขนาดใหญ่แล้วบอกว่าเอ๊ะถ้าเนี่ยไปแห่ซื้อ ไอ พี โอ
ขอไล่ดูสายก่อน
ราคาก่อสร้างกันด้วย
โอเคตอนนี้ก็ลองต่อจำตรงจุดนี้ฮะ
เจมาร์ทนี่เขาบอกว่าอะไรนะฮะห้าปี
ตรงแจ็คนี่นะ
all time high ทุกปี
ใช่แล้วนะฮะ เจมาร์ทนะครับ
ก็ยังเหมือนเดิมฮะ
แล้วปูนนะฮะ
ปูนนี้ผมว่าสถานการณ์
งานเข้าแล้วหรือว่าสายจะมีปัญหา
เริ่มดีขึ้น นะนะดูแล้วไม่ไม่ถึงขั้น
ไม่น่าจะมีปัญหานะเป็นแค่ช่องเดียวนะช่องสามช่องเดียว
ไม่ไม่ไม่ใกล้เคียงกับกรณีของเจมาร์ทนะฮะที่เป็น
ช่องอื่นดูได้หมด
แต่ว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับปิโตรเคมีเราได้เห็นการฟื้นตัวมาตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่แล้วก็ดูไตรมาสแรกน่าจะดีขึ้นนะฮะยกเว้นในแง่ของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างอันนี้ค่อนข้างจะดูแล้วอาจจะยัง
อีทีวี ช่องอื่นก็ดูได้หมด
แย่อยู่นะฮะในช่วงสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
คุณสมปรารถนาก็ทักทายกันเข้ามามีคุณณสอบถามชโยกรุ๊ปนะครับว่าราคาจะขึ้นอีกหรือเปล่า
มีปัญหาช่องเดียวจริงๆ
นี่ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะฮะแล้วก็ตามอย่างที่
โทรถามที่อื่นก็บอกไม่มีปัญหานะ
หลายท่านคงจะมองออกคือตั้งผู้จัดจำหน่ายเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมาประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบ
โอเคยังไม่มีนะ โอเคเข้าเมนู
นะฮะ แล้วก็เบื้องต้นเลยเนี่ย ให้ไปสอบถามฮะครับ
ลองเครื่องมือนะ
ได้ที่
แล้วก็อัพเล
ผมเอาเบอร์ขึ้นนี่นะฮะ
ดาวเทียมดูนะฮะ
คุณวาสนาหรือว่าคุณเจี๊ยบ
ได้หรือเปล่าแมว
ยังไม่ได้พี่ติ๊ก
เพราะไอ้นี่หรือเปล่าข้างๆเขาทาสีเขียวยัง
ซึ่ง เป็นผู้ดูแลงานประชาสัมพันธ์
ผมลองเอาไม้ออกครับก็ยังเหมือนเดิมครับ
พิส
อ้าวเหรออ้าวเป็นอะไร
สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ศูนย์แปด
เนี่ยก็ยังกำลังหาสาเหตุอยู่
สามห้าเก้า
แล้วก็
ศูนย์หกห้าเก้า
ตกลงนะ
ไอ้ที่เกี่ยว
นะศูนย์แปดสี่ สามห้าเก้า
ไอ้ที่เกี่ยวระหว่างจานน่ะได้ไหม
เก้า วาสนาหรือว่าคุณเจี๊ยบฮะ
ตัวไหนนะ
โทรไป
อันนี้มันมี
พี่ติ๊ก
ถามก่อนเลย
ที่เกี่ยวระหว่างจานดำไปหาจานแดงอ่ะ
เพราะว่าที่ท่านถามเราเนี่ยแหละบางทีเขาก็อาจจะมี
ไม่น่าเกี่ยว
ช่องทางมีวิธีการอะไร
เหรอเห็นบอกว่ามันหลวมๆอยู่
นะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับขาเป็นเนี่ย
ได้ เดี๋ยวรอนะฮะถ้าในส่วนของ ผู้จัดจำหน่ายว่ามีใครบ้างเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ
ลองอัปเดตเครื่องใหม่ดู
ติดตามประชาสัมพันธ์ให้ทราบต่อไปนะฮะ ครับ คุณธนวัฒน์บอกว่า
อะไรก็ดีหมด
ปรับแต่งขบวนรถไฟฟ้า
เอ๊ะมันเพราะอะไร
ช่วงเวลาเร่งด่วนวิ่ง
ถ้าไม่มีอะไรก็มีแต่สายแล้วนะ
นะฮะแต่ว่าช่วง สิบโมงถึงสี่โมงเย็นก็เอาแค่หนึ่งถึงสองโบกี้
แล้วจุดนี้ก็จำตรงแล้ว
ก็จะช่วยให้ประหยัดได้มากนะฮะบอกอยู่ที่รถไฟ
เอาแจ็คนี่ออกนะฮะ
เนี่ยเปลี่ยนตามเวลา ในช่วงวิศวกรทำคนละครึ่งนโยบาย
ใช่คือวิศวกร
ลดเสียงกัน
ที่จริงเรื่องนี้ก็ถูกหยิบยกมาเป็นประเด็นอยู่
โอทีเอแล้ว
ในช่วงหนึ่งนะฮะ
ครับ
ทำไมไม่ปรับเปลี่ยนล่ะขบวนรถก็ไม่ต้องทำให้มันยาวให้มันสั้นลง
อืม ผมว่ามันบางทีมันจะมีเรื่องของในเชิงของเทคนิคเนี่ยผมว่ามันมีส่วนนะฮะ
เทคนิคเรื่องที่หนึ่ง
อ่าเรื่องที่หนึ่งคือสมมติว่าวิ่งสี่ขบวนเวลาจะเปลี่ยนมาเป็นสามหรือสองขบวนเนี่ย
ช่องอื่นได้หมดยกเว้นช่องสาม
การใช้เวลาในการเปลี่ยนขบวน
ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่สายอย่างเดียวแล้ว จานก็ตรงนะ ก็คงมีทางเดียวครับคงต้องทดลอง นั่นสายใหม่ทีเดินสายใหม่มาตรงๆเส้นหนึ่งลองดู สายก็ไม่น่าจะเป็นช่องเดียวนะเป็นเพราะอะไรเลย ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปแล้วนะครับ อาการปราบช่างเนี่ย ช่องอื่นดูได้หมดยกเว้นช่องสาม